ครั้งที่ 410
เรื่องพราหมณ์5เรื่อง ข้อ291มีข้อความว่า ก็โดยสมัยนั้นแล พราหมณ์ผู้หนึ่งนิมนต์ภิกษุทั้งหลายมาแล้วได้กล่าวว่า นิมนต์พระอรหันต์ทั้งหลายจงมาเถิดเจ้าข้า ภิกษุเหล่านั้นมีความรังเกียจว่า พวกเราหาได้เป็นพระอรหันต์ไม่ ก็พราหมณ์นี้มาร้องเรียกพวกเราด้วยวาทะว่าอรหันต์ พวกเราจะพึงปฏิบัติอย่างไรหนอ แล้วกราบทูลเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาค พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย ไม่เป็นอาบัติเพราะเขากล่าวด้วยความเลื่อมใส ตัวท่านเองไม่ได้กล่าวเลยนะคะว่าท่านเป็นพระอรหันต์แต่คนอื่นเนี่ยค่ะมาเรียกร้องมายกย่อง ว่าเป็นพระอรหันต์ เพราะฉะนั้นเมื่อท่านไม่มีเจตนาที่จะอวดอ้างที่จะกล่าวว่าท่านเป็นพระอรหันต์ ก็ไม่ต้องอาบัติ เรื่องที่สอง ก็โดยสมัยนั้นแลพราหมณ์ผู้หนึ่งนิมนต์ภิกษุทั้งหลายมาแล้วได้กล่าวว่า นิมนต์พระอรหันต์ทั้งหลายจงนั่งเถิดเจ้าข้า ภิกษุเหล่านั้นมีความรังเกียจว่า พวกเราหาได้เป็นพระอรหันต์ไม่ ก็พราหมณ์นี้มาร้องเรียกพวกเราด้วยวาทะว่าอรหันต์ พวกเราจะพึงปฏิบัติอย่างไรหนอ แล้วกราบทูลเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาคพระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูกระภิกษุทั้งหลายไม่เป็นอาบัติเพราะ เขากล่าวด้วยความเลื่อมใส เรื่องที่สาม ก็คล้ายๆกันค่ะ ก็โดยสมัยนั้นแลพราหมณ์ผู้หนึ่งนิมนต์ภิกษุทั้งหลายมาแล้วได้กล่าวว่า นิมนต์พระอรหันต์ทั้งหลายจงบริโภคเถิดเจ้าข้า ภิกษุเหล่านั้นมีความรังเกียจว่า พวกเราหาได้เป็นพระอรหันต์ไม่ ก็พราหมณ์นี้มาร้องเรียกพวกเราด้วยวาทะว่าอรหันต์ พวกเราจะพึงปฏิบัติอย่างไรหนอ แล้วกราบทูลเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาคพระผู้มีพระภาคตรัสว่าดูกระภิกษุทั้งหลาย ไม่เป็นอาบัติเพราะเขากล่าวด้วยความเลื่อมใส นี่ด้วยความเลื่อมใสอย่างยิ่งนะคะตั้งแต่นิมนต์มารับภัตตาหารนิมนต์นั่งนิมนต์บริโภคนิมนต์ให้ฉันให้อิ่มจนถึงนิมนต์กลับก็ใช้คำว่านิมนต์พระอรหันต์ทั้งหลาย พระผู้มีพระภาคตรัสว่าดูกระภิกษุทั้งหลาย ไม่เป็นอาบัติเพราะเขากล่าวด้วยความเลื่อมใส เรื่องพยากรณ์มรรคผล3เรื่อง ก็โดยสมัยนั้นแลภิกษุรูปหนึ่งพูดอวดอุตริมนุสธรรมแก่ภิกษุอีกรูปหนึ่ง แม้ภิกษุรูปนั้นก็ได้กล่าวอย่างนี้ว่า อาวุโสแม้ผมก็ละอาสวะได้ แล้วมีความรังเกียจจึงกราบทูลเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาค อาบัติข้อไหนคะ ลองคิดดูค่ะ ก็โดยสมัยนั้นแลภิกษุรูปหนึ่งพูดอวดอุตริมนุสธรรมแก่ภิกษุอีกรูปหนึ่ง แม้ภิกษุรูปนั้นก็ได้กล่าวอย่างนี้ว่า อาวุโสแม้ผมก็ละอาสวะได้ แล้วมีความรังเกียจ จึงกราบทูลเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาค อาบัติข้อไหนคะ พระผู้มีพระภาคตรัสว่าดูกระภิกษุ เธอต้องอาบัติปาราชิกแล้ว เรื่องในครั้งที่พระผู้มีพระภาคยังไม่ปรินิพพานนะคะก็เป็นเรื่องความข้องใจของพระภิกษุในเรื่องที่เกี่ยวกับพระวินัยบัญญัติ ซึ่งเมื่อได้กราบทูลถามแล้ว พระผู้มีพระภาคทรงทราบถึง จริตอัธยาศัยของบุคคลนั้นโดยละเอียด เพราะฉะนั้นก็ทรงทราบได้ว่าบุคคลนั้น ได้กระทำไปด้วยกิเลสมากน้อยประการใดหรือว่าไม่ได้กระทำไปด้วยกิเลส เพราะฉะนั้นเพียงการไปเฝ้ากราบทูลถามก็ทรงพยากรณ์ได้ว่าเป็นอาบัติปาราชิกหรือว่าไม่เป็นอาบัติปาราชิก โดยนัยยะเดียวกันทั้งหมดนะคะถ้ากล่าวอวดอ้างว่าเป็นตนเองก็ย่อมเป็นอาบัติปาราชิก ก็โดยสมัยนั้นแลภิกษุรูปหนึ่งพูดอวดอุตริมนุสธรรมแก่ภิกษุอีกรูปหนึ่ง แม้ภิกษุรูปนั้นก็ได้กล่าวอย่างนี้ว่าอาวุโสธรรมะเหล่านั้นย่อมมีแม้แก่ผม แล้วมีความรังเกียจจึงกราบทูลเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาคพระผู้มีพระภาคตรัสว่าดูกระภิกษุเธอต้องอาบัติปาราชิกแล้ว จากการพยากรณ์ของพระผู้มีพระภาคก็ทราบได้ว่าภิกษุนั้นไม่มีจริงจึงต้องอาบัติปาราชิก สำหรับเรื่องความละเอียดของคำพูดโดยนัยยะประการอื่นก็มีอีกนะคะเช่นเรื่องครองเรือน ก็โดยสมัยนั้นแลพวกญาติได้กล่าวกับภิกษุรูปหนึ่งว่า นิมนต์ท่านมาอยู่ครองเรือนเถิดขอรับ ภิกษุรูปนั้นตอบว่า ท่านทั้งหลาย คนอย่างฉันไม่ควรแท้ที่จะอยู่ครองเรือน แล้วมีความรังเกียจจึงกราบทูลเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาค พระผู้มีพระภาคตรัสถามว่าดูกระภิกษุเธอคิดอย่างไร ภิกษุกราบทูลว่าข้าพระพุทธเจ้ามิได้มีความประสงค์จะพูดอวดพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคตรัสว่าดูกระภิกษุ ภิกษุไม่มีความประสงค์จะพูดอวดไม่ต้องอาบัติ เรื่องเล็กน้อยธรรมดาอย่างนี้นะคะไม่ได้เป็นการแสดงว่าผู้นั้นกล่าวอวดว่าเป็นพระอรหันต์หรือว่าเป็นผู้ที่บรรลุคุณธรรมที่เป็นอุตริมนุสธรรม แต่เป็นเรื่องสภาพตามความเป็นจริงของจิตใจแล้วก็ไม่มีความประสงค์ที่จะกล่าวอวดด้วย อีกเรื่องหนึ่งนะคะเรื่องหลีกไป ก็โดยสมัยนั้นแลภิกษุเป็นอันมากจำพรรษาอยู่ในอาวาสแห่งหนึ่ง ตั้งกติกากันไว้ว่า ภิกษุใดหลีกไปจากอาวาสนี้ก่อน พวกเราจะเข้าใจภิกษุนั้นว่าเป็นพระอรหันต์ ภิกษุรูปหนึ่งหลีกไปจากอาวาสนั้นก่อนด้วยตั้งใจว่า ภิกษุทั้งหลายจงเข้าใจเราว่าเป็นพระอรหันต์ แล้วมีความรังเกียจว่าเราต้องอาบัติปราชิกแล้วกระมังหนอ จึงกราบทูลเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาค อาบัติข้อไหนคะ ปราชิกหรือไม่ปราชิกคะ นี่แสดงให้เห็นว่าการรู้แจ้งเป็นพระอรหันต์เนี่ยค่ะบุคคลอื่นไม่สามารถจะรู้ได้เลย ว่าจะรู้แจ้งคุณธรรมเป็นพระอรหันต์ในขณะไหนในเวลาไหนเพราะฉะนั้นจึง เทียบเคียงโดยการตั้งกติกากันไว้ว่า ภิกษุใดหลีกไปจากอาวาสนี้ก่อน พวกเราจะเข้าใจภิกษุนั้นว่าเป็นพระอรหันต์ ไม่ต้องบอกกันนะคะแต่ว่าตั้งกติกากันไว้เป็นที่รู้และภิกษุรูปหนึ่งเนี่ยค่ะก็หลีกไปจากอาวาสนั้นก่อนด้วยความตั้งใจว่าภิกษุทั้งหลายจงเข้าใจเราว่าเป็นพระอรหันต์ พระผู้มีพระภาคตรัสว่าดูกระภิกษุ เธอต้องอาบัติปราชิกแล้ว เท็จด้วยการกระทำ เพราะฉะนั้นเมื่อกระทำตามกติกาแล้วยังด้วยความตั้งใจด้วยว่าภิกษุทั้งหลายจงเข้าใจเราว่าเป็นพระอรหันต์ด้วยเหตุนี้ภิกษุนั้นต้องอาบัติปราชิกแล้ว ความละเอียดของ สภาพของจิตใจของพระภิกษุ ในครั้งพระผู้มีพระภาคยังไม่ปรินิพพานนั้นก็มีมากทีเดียวนะคะ ขอให้ฟังเรื่องต่อไปเพื่อท่านจะได้ทราบเหตุการณ์ในครั้งนั้นและก็สภาพจิตใจของบรรดาพระภิกษุทั้งหลายทั้งที่เป็นพระอรหันต์และไม่ใช่พระอรหันต์ เรื่องอัตถิสังฆลิกเปต โดยสมัยนั้น พระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระเวฬุวันวิหารอันเป็นสถานที่พระราชทานเหยื่อแก่กระแตเขตพระนครราชคฤห์ ครั้งนั้นท่านพระลักขณะกับท่านพระมหาโมคคัลลานะอยู่ณคิชกูฏบรรพต ครั้นเวลาเช้าท่านพระมหาโมคคัลลานะครองอันตรวาสกแล้ว ถือบาตรจีวรเข้าไปหาท่านพระลักขณะจนถึงที่อยู่ ครั้นแล้วได้กล่าวคำนี้กับท่านพระลักขณะว่า อาวุโสลักขณะมาเถิด เราจะเข้าไปบิณฑบาตยังกรุงราชคฤห์ด้วยกัน ท่านพระลักขณะรับคำท่านพระมหาโมคคัลลานะว่าได้อาวุโส ขณะที่ท่านพระมหาโมคคัลลานะกำลังลงจากคิชกูฏบรรพตนั้นได้ยิ้มให้ปรากฏณประเทศแห่งหนึ่ง จึงท่านพระลักขณะได้ถามท่านพระมหาโมคคัลลานะว่า อาวุโสมหาโมคคัลลานะ อะไรหนอเป็นเหตุอะไรหนอเป็นปัจจัยให้ยิ้ม ท่านพระมหาโมคคัลลานะกล่าวว่า อาวุโสลักขณะ ยังไม่สมควรที่จะพยากรณ์ปัญหานี้ท่านจงถามปัญหานี้กับผมในสำนักพระผู้มีพระภาคเถิด ครั้นท่านพระลักขณะกับท่านพระมหาโมคคัลลานะเที่ยวบิณฑบาตในกรุงราชคฤห์ กลับจากบิณฑบาตในเวลาภายหลังภัตแล้วจึงพากันเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาค ถวายบังคมพระผู้มีพระภาค นั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่งแล้ว ท่านพระลักขณะได้กล่าวคำนี้กับท่านพระมหาโมคคัลลานะว่า ท่านพระมหาโมคคัลลานะเมื่อกำลังลงจากคิชกูฏบรรพตเขตพระนครราชคฤห์นี้ ได้ทำการยิ้มให้ปรากฏณประเทศแห่งหนึ่ง อาวุโสโมคคัลลานะ อะไรหนอเป็นเหตุอะไรหนอเป็นปัจจัยให้ยิ้ม ท่านพระมหาโมคคัลลานะกล่าวว่า อาวุโส ผมลงจากคิชกูฏบรรพตเขตพระนครราชคฤห์นี้ ได้เห็นอัฐิสังคลิกเปรตมีแต่ร่างกระดูกลอยไปในเวหา ฝูงแร้งเหยี่ยวและนกตะกรุมพากันโฉบอยู่ขวักไขว่ จิกสับโดยแรงจิกทึ้งยื้อแย่งตามช่องซี่โครงสะบัดซึ่งเปรตนั้นอยู่ไปมา เปรตนั้นร้องครวญคราง อาวุโส ผมนั้นได้คิดเช่นนี้ว่า น่าอัศจรรย์จริงหนอน่าประหลาดจริงหนอที่สัตว์แม้เห็นปานนี้ ยักษ์แม้เห็นปานนี้ เปรตแม้เห็นปานนี้ การได้อัตภาพแม้เห็นปานนี้ก็มีอยู่ ภิกษุทั้งหลายพากันเพ่งโทษติเตียนโพลธนาว่า ท่านพระมหาโมคคัลลานะอวดอุตริมนุสธรรม ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาครับสั่งกับภิกษุทั้งหลายว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย สาวกทั้งหลายย่อมเป็นผู้มีจักษุอยู่ ย่อมเป็นผู้มีญาณะอยู่ เพราะสาวกได้รู้ได้เห็น หรือได้ทำสัตว์เช่นนี้ให้เป็นพยานแล้ว ดูกระภิกษุทั้งหลาย เมื่อการก่อนเราก็ได้เห็นสัตว์นั้นแต่เราไม่ได้พยากรณ์ ถ้าเราพยากรณ์สัตว์นั้นและคนอื่นไม่เชื่อเรา ข้อนั้นก็จะพึงเป็นไปเพื่อไม่เป็นประโยชน์เกื้อกูล เพื่อทุกข์ แก่เขาเหล่านั้นสิ้นกาลนาน ดูกระภิกษุทั้งหลาย สัตว์นั้นเคยเป็นคนฆ่าโคอยู่ในพระนครราชคฤห์นี้เอง ด้วยวิบากแห่งกรรมนั้นเขาหมกไหมอยู่ในนรกหลายปี หลายร้อยปีหลายพันปีหลายแสนปีแล้วได้ประสบอัตภาพเช่นนี้ ด้วยวิบากแห่งกรรมนั้นแหละที่ยังเป็นส่วนเหลืออยู่ ดูกระภิกษุทั้งหลาย โมคคัลลานะพูดจริง โมคคัลลานะไม่ต้องอาบัติ แม้แต่ท่านพระมหาโมคคัลลานะคนก็ยังคิดว่าท่านอวดอุตริมนุสธรรม ท่านเป็นพระอรหันต์หมดกิเลสแล้วเพราะฉะนั้นก็ไม่มีการที่จะพูดคำที่ไม่จริง
ประทานโทษอาจารย์นะ อาจารย์นี่ผมก็เคารพนับถือมากอะไรความรู้มาก ไอ้ที่บรรยายไปแล้วนะอาจจะเป็นคำบาลีบางทีพวกเราอาจจะไม่รู้แต่ถ้าอาจารย์ท่านก็ไม่อธิบายผมขอประทานโทษถือโอกาสอธิบายเท่าที่ผมรู้นะครับ คำว่าอุตริมนุสธรรมเนี่ย มันแปลว่าอะไร ภาษาชาวบ้านเคยมีพูดไอ้ตอนนี้อุตริจริงไอ้ตอนนี้ อย่างนั้นอย่างนี้มันก็พูดกันเป็นภาษาสามัญแต่ความจริงอุตริมนุสธรรมที่อาจารย์แปลเนี่ยแปลว่าอะไร คืออย่างอาจารย์แปลเนี่ยก็ต้องแปลว่าธรรมอันยิ่งนะครับแต่ผมอุตริผมแปลว่าอวดธรรมที่เหนือมนุษย์มี อย่างว่า มนุษย์ธรรมดาเนี่ยไม่สามารถจะมีฌานมีอะไรนะก็ไปอวดเขาว่าฉันได้ฌานอย่างนั้นอย่างนี้เรียกว่าอวดธรรมที่เหนือมนุษย์มีเขามีกันมนุษย์ธรรมดาเขามีเรียกว่าอุตริมนุสธรรม นี่ ไอ้คำนี้แต่อุตรินี่มันก็แปลว่า ธรรมอันยิ่งของมนุษย์ ทำอะไรยิ่งของมนุษย์คือคำแปลมันแหมตั้งแต่ครั้งพระสิริมังคลาจารย์ ตั้งหลายร้อยปีมาแล้วมาที่นี่ก็ชักจะเลือนๆผมอยากจะแปลสมัยเจ้าว่าพระอุตริก็ได้ ธรรมที่เหนือที่มนุษย์เขามีกัน คือที่มนุษย์เขาไม่มี แล้วก็เราว่ามีอย่างนี้เรียกอุตริมนุสธรรมแต่ไม่ใช่อย่างภาษาสามัญเรียกว่าอุตริ ทำอย่างนั้นอุตริทำอย่างนี้เนี่ยเป็นคำสามัญ ภาษาไทยเราเนี่ย เอาไปจากบาลีแล้วใช้ไม่ตรงเยอะแยะใช่ไหมตะกี้ผมยังพูดกับท่านรอง กระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ยก็ขอโทษนะครับไม่ใช่ว่าตำหนิติเตียนผู้ตั้งอุตสาหะแปลว่าอะไรแปลว่าเพียรพยายามแต่กระทรวงอุตสาหกรรมจริงๆนี่ไม่ใช่ครับมันเป็นเรื่องจักรกลเครื่อง อะไรหัตถกรรมอะไรแต่เราก็เรียกว่ากระทรวงอุตสาหกรรมแต่ศัพท์มันอุตสาหะมันแปลว่าเพียรพยายามแต่เมื่อเรา เอาชื่ออันนี้มาใช้ว่าอย่างนี้เราก็ว่ากันไปตามนั้น แล้วอีกอันนะครับตะกี้อาจารย์ท่านก็ไม่ได้แปล แต่ว่าผมก็อยากจะถือโอกาสแปลไม่ใช่อวดดีแล้วครับ บวชมานานรู้มามาก <laughs> แต่นี้ก็อยากจะแปลฟังปาราชิกนี่เขาแปลว่าอะไรรู้ไหมครับ ปะละคิตะหรือคินะแปลว่า หรือจะมาภาษาไทยว่า ชัย ปราชัยก็ได้ก็มาจากศัพท์เดียวกันชัยแปลว่าเราชนะ ปราชัยแปลว่าเราแพ้ ปราชิกนี่ก็ต้องแปลว่าผู้ที่ต้องอาบัตินี้ละพ่ายแพ้แก่พระศาสนา คือแพ้กับพรหมจรรย์เลย แล้วอาสังวาโสอีกอันนึงครับตะกี้ผมก็พูดกับอาจารย์รองแล้ว อะนั่นมาจากนะคำปฏิเสธสังแปลว่าพร้อมหรือร่วมวาสะแปลว่าอยู่ ผู้ที่ต้องปราชิกแล้วเป็นอสังวาโสหมายความว่าจะอยู่เป็นพระร่วมกับพระองค์อื่นไม่ได้แล้ว ตามธรรมดาพระที่มีศีลบริสุทธิ์ก็อยู่ร่วมกันได้ แต่ว่าปาราชิโกโหติอสังวาโสในปาฏิโมกข์ว่างั้นอสังวาโสก็แปลว่าจะอยู่ร่วมกับพระองค์อื่นๆไม่ได้แล้ว พ่ายแพ้กับศาสนาไปแล้วนี่เป็นงี้นี่ศัพท์ที่ใช้ในบาลี แล้วมีอีกคำหนึ่งขอแถมท้าย ผมก็อุตริแล้วก็ยังโต้เถียงกัน ปาโนนี่ผมยืนยันนะแปลว่าลมปราณ นะ ขอโทษไม่ใช่ว่าใครนะขอเอาความจริงกัน คนศรีเมืองวัดนารอดบอกว่าผม แปลผิด เด็กในครรภ์น่ะ ผมบอกอันนี้ท่านรู้ไหมปาโนผมว่ามีลมปราณท่านบอกว่าแปลว่ามีลมปราณนี่เด็กในครรภ์ล่ะมันไม่ได้หายใจบอกผมว่าไปมีลมปราณนะผมไม่ได้มีลมหายใจ พอลมหายใจมันอาสาสะภาษาสะอีกศัพท์หนึ่งปาโนมันแปลว่ามีลมปราณเขาเป็นคนมีแต่จะหายใจหรือไม่ผมไม่ได้พูดแต่ท่านคุณเมืองนะมาว่าผมแปลผิดไอ้นี่ท่านเองนะผิดผมไม่ได้อวดดีหรอกนี่เป็นอย่างนี้ แล้วอีกอย่างหนึ่งครับผมจะยกบาลีพระท่านก็รู้ โยปนภิกขุมนุสวิกหัง คีวิตาโวโรเปตานี่พูดถึงปราชิก ฆ่ามนุษย์จากชีวิต แล้วก็โยปนะภิกขุปานังชีวิตาโวโรเปตา ปลงปานะคือสัตว์จากชีวิตเพราะฉะนั้นไอ้คำว่าปานะกับชีวิตนะจะเอามาแปลกันไม่ได้หรอกครับที่ก็แปลว่าปาโนสัตว์มีชีวิตเพราะว่ามันผิดเหลือเกินแต่เมื่อแปลกันมาแล้วก็ผมก็ไม่ว่าก็ได้เถียงไปก็ไอ้เราก็จะ รำคาญนะเปล่า โยปนะภิกขุ ปานังปานังก็ปานะชีวิตาโวโรเปตา ถ้าหากว่าปาโนแปลว่าสัตว์มีชีวิตจะมีคำว่าชีวิตาเข้ามาทำไมในปาติโมกข์นี่พระท่านนั่งจังรู้ โยปนะภิกขุ ปานังชีวิตาโวโรเปตาปลงปานะจากชีวิตถ้าปาโนแปลว่าไม่มีชีวิตแล้วก็ทำไมจะเอาชีวิตามาใส่ทำไมนี่พุทธพจน์แท้ๆอย่างนั้นในปาติโมกข์เนี่ยเพราะนั้นผมยืนยันนักไอ้ปาโนแปลว่าสัตว์มีลมปราณ ลมหายใจ ก็คืออย่างนี้ครับท่านศรีเมืองบอกว่าผมแปลผิดผมว่าปาโนสัตว์มีลมปราณ ท่านบอกว่าแปลไม่ถูกว่าสัตว์ในครรภ์มันไม่ได้หายใจจะแปลปาโนยังไงผมบอกว่าผมแปลตัวมีลมปราณในส่วนจะหายใจหรือไม่หายใจมันอีกเรื่องหนึ่งไม่ขัดกับ เด็กในครรภ์ ใช่ไหมท่าน แปลว่ามีลมปราณปาโนส่วนหายใจมันมีศัพท์หนึ่งอัตสันโตวาปัสสันโตวาอัตสิสามีติปชานาติปัสสิสามีติปชาติเมื่อหายใจก็รู้ว่าหายใจเข้าก็รู้ว่าหายใจเข้าหายใจออกก็รู้ว่าจะหายใจออกแล้วภาษาไทยเรายังพูดหมอยังพูดเลย มีลมอัสสาสประสาทอะไรพวกนี้มันใช่ภาษาไทยคือหายใจเข้าออกมันมีอีกศัพท์หนึ่งไอ้ปาโนมแปลว่ามีลมปราณเท่านั้น ถ้าไปแปลว่าสัตว์ชีวิตมันก็ไปค้านกับไอ้ชีวิตาโวโรเปตานี่แต่งั้นพระพุทธเจ้าจะกลับทำไม ผมว่าอย่างนั้นนะครับ ผมก็ยังยืนยันเพราะผมยืนยันตามศัพท์แล้วปาติโมกข์ท่านก็รู้โยปนาภิกขุมนุสวิหังชีวิตาโรวโรปยะ ปาจิตีก็โยปนาภิกขุปานังชีวิตาโวโรปยะ ชีวิตากับไอ้ปานังหรือมนุษย์วิกานี่มันคนละศัพท์คนละเรื่อง
สำหรับเรื่องของ การงดเว้นจากมุสาวาท ก็จะเห็นได้ว่าเป็นเรื่องที่ละเอียดเพราะเหตุว่า มุสาวาทที่จะกล่าวออกไปนั้น ก็เป็นการกล่าวทั้งรู้ว่าไม่เป็นความจริง ข้อความในขุททกนิกายเถรคาถา วสภะเถรคาถา มีข้อความว่า บุคคลผู้ลวงโลก ย่อมฆ่าตนก่อน ภายหลังจึงฆ่าผู้อื่น บุคคลผู้ลวงโลกนั้นย่อมฆ่าตนได้ง่ายดาย เหมือนในพรานนกที่หาอุบายฆ่านก และทำตนให้ได้รับความทุกข์ในอบายภูมิฉะนั้น บุคคลผู้ลวงโลกนั้นไม่ใช่พราหมณ์ เพียงแต่มีเพศเหมือนพราหมณ์ในภายนอกเท่านั้น เพราะพราหมณ์มีเพศอยู่ภายใน บาปกรรมทั้งหลายมีในบุคคลใด บุคคลนั้นเป็นคนดำ ดูกระท้าวสุชัมบดี ขอจงทรงทราบอย่างนี้ ซึ่งท่านผู้ฟังก็จะเห็นได้ว่า บุคคลผู้ลวงโลกย่อมฆ่าตนก่อน บุคคลอื่นจะเชื่อท่านหรือไม่เชื่อท่าน นั่นเป็นเรื่องการพิจารณาของบุคคลอื่น เพราะฉะนั้นเรื่องของความเท็จ เรื่องของมุสาวาท ก็ย่อมเป็นเรื่องที่ละเอียด ข้อความในพระไตรปิฎกได้แสดงโทษของมุสาวาท ขอกล่าวถึงขุททกนิกายชาดก เจติยราชชาดก ซึ่งมีข้อความว่า เมื่อพระองค์ยังตรัสคำกลับกลอกอยู่ เทวดาทั้งหลายก็จะพากันหลีกหนีไปเสีย พระโอษฐ์จักมีกลิ่นบูดเน่าเหม็นฟุ้งไป ผู้ใดรู้อยู่ เมื่อถูกถามปัญหาแล้ว แกล้งแก้ปัญหานั้นไปเสียอย่างอื่น ผู้นั้นย่อมต้องพลัดตกจากฐานะของตน ข้าแต่พระเจ้าเจติยราช ถ้าพระองค์ตรัสสัจวาจา พระองค์ก็จะประทับอยู่ในพระราชวังตามเดิมได้ ถ้าพระองค์ยังตรัสมุสาอยู่ ก็จะประทับอยู่ได้ที่พื้นดินเท่านั้น นี่เป็นข้อความที่แสดงโทษของมุสาวาทประการหนึ่งก็คือ ปาก